ยังมองว่าหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมียังไม่ใช่รอบที่จะกลับมาน่าสนใจอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปูครับ
ถือว่าเป็นทยอยสะสมเล่นระยะยาว นะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะว่า
อืม
chemical เนี่ย
ครับ
bottom ปีนี้กับปีหน้าแน่ๆนะครับขึ้นอยู่กับสาย ถ้าใครถือได้ยาวพออย่างที่เราเรียนเนี่ยก็คือแบ่งไม้แล้วก็ค่อยๆซื้อไป ผมเชื่อว่าก็คงพอที่จะ weight cost ได้อยู่แถวๆนี้อยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าถามว่ามันจะขึ้นเร่งขึ้นเร็วๆเลยหรือเปล่าเนี่ยคราวนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าจีนเนี่ย จะออกไอ้ stimulus package กระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่า นะครับซึ่งตอนนี้มันมีข่าวออกมาว่าเหมือนจีนจะพยายามมีแพ็กเกจพวกนี้เหล่านี้ออกมา
อืมๆ
ซึ่งมันอาจจะกระตุ้นในแง่ของ demand ของพวกปิโตรเคมีเนี่ยในระยะสั้นได้ ตรงนี้เนี่ยมันก็ น่าที่จะ มีไว้บ้างนะครับมีหุ้นปิโตรเคมีไว้บ้าง แต่ถามว่า
ครับ
จะต้องแบบ overweight เลยหรือเปล่าผมคิดว่ายังครับ